สื่อเกาหลีพาดหัวตัวโต ผู้เล่นแบบนี้มีอีกไหม หลังรู้คำขอพรวิภาวี ในวันคริสต์มาส สื่อเกาหลีพาดหัวตัวโต ผู้เล่นแบบนี้มีอีกไหม หลังรู้คำขอพรวิภาวี หัวเสาชาวไทยของฮุนไดฮิลสเตรทในวันคริสต์มาส วันที่ สิบหก มค หกสิบเจ็ด ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รอบ สี่ ฮุนไดฮิลสเตรทของมด วิภาวีสีทองทีมจ่าฝูงเอาชนะเรสปาร์คขาดลอย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด โดย เอ็ม วี พี ในเกมนี้ตกเป็นของวิภาวีที่ทำได้ทั้งหมด สิบสอง คะแนนโจมตีสำเร็จ ห้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขุดบอล สิบสี่ ลูกแต้มเสียศูนย์ คะแนน ล่าสุดโชซันสื่อเกาหลีได้ออกมาพาดหัวตัวโตๆว่า ผู้เล่นแบบนี้มีอีกไหม หลังรู้ว่าความต้องการเดียวของเธอคือการต่อสัญญากับฮุนไดฮิลสเตรท รายงานระบุว่าวิภาวีโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับทำเอาคังซองฮยองเฮดโค้ชฮุนไดฮิลสเตรทออกมาชื่นชมเธอว่า เธอทำสิ่งที่ควรทำในตำแหน่งนี้ได้เป็นอย่างดีบอกเลยว่าเธอรู้จักวอลเลย์บอลในทุกด้านทั้งรุกและรับมีประโยชน์มากในการทำทีม ความปรารถนาของวิภาวีคือเล่นในโคโววีลีกให้นานขึ้นเจ้าหน้าที่ของฮุนไดฮิลสเตรทกล่าวว่า เมื่อเราถามว่าเขาต้องการรับของขวัญอะไรในวันคริสต์มาสเมื่อปลายปีที่แล้วเขาตอบว่าเขาอยากได้รับการต่อสัญญานอกจากนี้วิภาวียังย้ำว่าฉันจะทำให้ดีที่สุดในทุกเกมทุกเซตและทุกสกอร์